สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลบ้านเหนือบ้านใต้มาได้อพี่น้องมาแอบแซบน้ำบ่าวบอยครับผม มาครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบอยเด้ตำเล็บมือนางใส่ปลาหมึกกรอบพี่น้อง หั่นแบบตอนใหญ่ๆเลยเต็มถาดอาญะพี่น้องครับแซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องมาแอบแซ่บอยู่ป่าครับ มาพี่น้องกลัวสิได้กินโอ้ยตั้งอันห่าน <laughs> เหงื่อไหลไข่ย่อยพี่น้องครับมา แซ่บๆน้ำกัน <laughs> บรรยากาศก็เที่ยวแดดเที่ยวครึมพี่น้องคือฝนสิตกนะครับโอ้ บ่วงสดเอาเลย โอ้ย อันทางหลังเป็นทางรถครับรถกะสิแล่นสิได้ยินเสียงรถจังหน่อย โอ้ เผ็ดนัวพี่น้อง หมึกกรอบ ขายำ1 กิโลบวกปลาหมึกอีก2ตัวพี่น้องครับ <laughs> เต็มถาดอันเนี้ย ครึ้มอีกเลยพี่น้องเที่ยวครึ้มเที่ยวแดดครับ มันบายฝนติดโยนลงมาบ่พี่น้องเนี่ย มีมือหนึ่งวันฝ่าหัวครับ อุ้ยตกแห้งครับ มะเขือเทศหน่อยครับ เนื้อพ่อแม่พี่น้อง เพชรบวกห่อนครับ เหงื่อฟดออกเลยบาดนี้ <laughs> อุ้ยคัก มื้อนี้หันหน้าใส่สนามกอล์ฟพี่น้อง เขาเจ้ามาตีกอล์ฟสนุกเบิ่งอันสาวแคดดี้ครับที่ถือร่มไม่เสีย <laughs> ข้างหน้าบ่าวบอยเป็นสนามกอล์ฟพี่น้อง เอาเสียขึ้นมาตีกอล์ฟ ว่าแม่นอาบน้ำ เทิงกินเทิงเหลียวเบิ่งอันหูอันทางหลังพี่น้องปากหูมันแป้นแป้นครับ ว่าเป็นหูงูเหรอพี่น้องครับปากหูเขาเดี๋ยวกินแล้วเจ้าให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> กินขังอันหูหู <laughs> หูบักใหญ่ปากหูเป็นแปลนพี่น้อง อุ้ยสุดยอด เนี่ยมัก เกี่ยงครับ โอ้ อื้อหือ โอ้ย บ่อยากเศร้าเลยพี่น้อง โอ้ บ่ไหวแล้วครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอา มื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้ เผ็ดแซ่บนัวครับ เอา บ่าวบอยฝากจักหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจบ่าวบอยเนี่ยครับ ผู้ละหนึ่งซับสไครบ์ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันมื้อหน้าพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฮูงูพี่น้องครับ มา พี่น้อง ปากฮูแป้นๆ ครับ บ่มั่นใจนะครับ แต่ปากฮูแป้นแฮง ข้างในเป็นผงครับ ส่องเข้าไปเป็นผง ตอไม้ล้มพี่น้อง หันหลังใส่กับฮูครับ <laughs>